มันลามมาแบบนี้นะครับ หน้านี้คมหาเห็ดไม่ได้แน่นอนครับไม่มีการเมคแน่นอนแล้วก็เอาไปซ่อนไว้ใต้ใบไม้ไม่ได้แน่นอนครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ komratouy jaranin คือเก่าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ หลายๆคลิปผมเคยพูดนะครับว่าผมได้ไปหาเห็ดนะครับเห็ดโคนเห็ดปวกนี่ เวลาผมได้เชื้อเออไม่ใช่ได้เชื้อสิ <laughs> เวลาขูด ตีนขูดอะไรมันนี่กีบดวงกีบดอกที่มันเปื่อยมันยุ่ยนี่ใส่กระปุกใส่อะไรมาเทที่สวนที่ไรนะครับตรงนี้นะตรงนี้ตั้งแต่โซนโน้นมาเลยนะครับ แล้วปรากฏว่าไม่รู้มันเป็นความบังเอิญหรือมันฟุกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ทุกๆปีมันไม่เคยเกิดเดี๋ยวผมจะพามาชมครับ ตรงนี้ที่ผมก่อไฟเป็นประจำดังไฟประจำเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้นี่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  นี่ ตรงนี้ปรากฏว่ามันมีปลวกมีอะไรมันอยู่ใต้กองไม้ที่อยู่ใต้กองไฟผมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เมคนะ นี่อันนี้คือที่ฐานรองต้มมาม่าผมนะครับ นี่ก็คือที่กองไฟของผมนี่ อันนี้มันคือเห็ดโคนครับ เห็ดโคนเห็ดปวกบ้านเฮานี่ นี่ อยู่ในที่อาศัยเลยนะครับนี่ แสงแดดส่องถึงนะครับ อาจจะมีความชื้น ที่เหมาะสม แล้วก็ได้อุณหภูมิที่พอเหมาะนี่นะครับผมจะให้ชม นี่ครับ นี่ อาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆนี่มันออกมานี่นะครับนี่นี่นี่ใต้ใบไม้แล้วก็อยู่ใต้สังกะสีนิดนึงนะครับนี่ นี่ตัวที่มันออกก่อนนะครับอยู่ใต้สังกะสีนี่ น่าจะหมดแค่นี้แหละครับอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย กำลังออกนะครับดอกสวยๆนะครับ เนี่ยตามมาชมต่อครับ ผมจะไม่ตัดนะครับนี่ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้คือต้นช้าเลือดนะครับนี่ คือผมไม่ได้ตัดต่อเลย เพื่อที่จะอาศัยความจริงใจ ให้เพื่อนๆได้รู้เลยว่าไม่มีการตัดต่อทุกๆคลิปผม ตัดต่อก็จริงแต่เพื่อที่จะย่นระยะเวลาของคลิปให้มันสั้นลงนะครับ ให้เพื่อนๆได้ ประหยัดเวลาในการชมนี่ครับเพื่อนๆนี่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  มันออกมานี่ป่ะนี่พี่น้องนี่ คือผมมีการโปรยตามสัน ภูที่น้ำท่วมไม่ถึงนะครับนี่นี่ แต่โบหลายเลยครับแต่ไม่เยอะนะ นี่ มันจะออกมาตรงนี้นะครับนี่ มันลามมาแบบนี้นะครับ นี่ หน้านี้คมหาเห็ดไม่ได้แน่นอนครับไม่มีการเมคแน่นอนแล้วก็เอาไปซ่อนไว้ใต้ใบไม้ไม่ได้แน่นอนครับ สำหรับคนที่มีความเชื่อนะครับแบบเดียวกันนะครับ ว่าการทำเกษตรผสมผสาน มันโอกาสที่มันจะเกิดหรืออะไรเนี่ยผม ตอนแรกผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะแต่ว่าตอนแรกๆเนี่ย ตั้งแต่ผมมาทำนี่มันไม่มีนะครับ ไอ้พวกเห็ดเนี่ย ตอนผมมาอยู่เริ่มมีการเอาเชื้อ เชื้อเห็ดที่ผม ไปหามานะครับ แล้วก็ ใส่กระปุกบ้างใส่ถุงพลาสติกมาบ้างนะครับ มาสาดมาเทมาลดมาลาดแถวนี้นะครับ แต่มันออกไม่พร้อมกันนะครับแต่มีก็ เรื่อยๆนะครับมีอยู่เรื่อยๆอาจจะเป็นที่ สารอาหารในดินผมไม่ค่อยเยอะก็ก็เป็นได้ มันก็เลยไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับนี่นี่นี่มันออกมาทางนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชม นะครับเราจะไม่ตัดต่อกันเลยนะครับคลิปนี้นะ เลื้อยยาวไปเลยนะครับ อืม ก็คือคือหมูไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ มีเพื่อนมาเยอะเพื่อนคบไม่ค่อยเยอะเนี่ยเห็นไหม อยู่ใต้ใบไม้นะครับตรงๆนี้คือใต้ใบไม้นี่มีเห็ดนะครับเนี่ย อยู่ในดวงช้าเลือดผมนี่ครับ ให้ชมนะครับ ก็คือตรงนี้น้ำท่วมหมดเลยนะครับจะรอดแค่สันคูตรงนี้นะครับ มันก็เลยอาจจะมีเห็ดนี่ อันนี้เปของผมคมนะครับอาจจะขิดไป ไม่ค่อยได้นอนครับตรงนั้นนะครับ เชือกพาขาดนะครับ มวยมรณาลงไปนะครับเกือบไม่รอดนะครับโชคดีที่เอาเท้าไปทางโน้นนะครับเพื่อนๆโชคดีที่เอา เท้าอวยไปทางคุณครับ มันออกมานี่นะครับนี่ แต่ว่าถ้าให้ผมเดานี่ที่อย่างที่คุยกันนี่แหละครับสารอาหารในดินบ่ค่อยดีครับนี่ นี่ สารอาหารในดินตรงนี้มันน้ำท่วมนะครับนี่ น้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วมท่วมท่วมหมดเลย ยาวไปโน่นเนี่ยเลยเหลือจน โนนโจ้โก้ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้มันก็จะออกมานี่นะครับเพื่อนๆนี่ เนี่ยออกมาตรงเนี้ย นิดหน่อยนะครับไม่เยอะนี่นี่ให้ดูก็ได้นี่ อันนี้คือถุงสำหรับพ่อชำตอนแรกผมครับ ที่ผมซื้อมาไว้แล้วผมไม่ได้ทำนะครับไม่มีเวลาทำ ไม่นี่นี่นี่อยู่ใต้อยู่ใต้ถุงพลาสติกก็มี มันดันขึ้นมานะครับ เนี่ย ดันขึ้นมานี่แล้วก็ลามมานี่นะครับนิดหน่อยนะครับไม่เยอะนะ นี่นี่ดอกนี่สวยๆนี่ครับอืมอืม ใต้นี้นะครับ อืม อืมอืม นี่ เนี่ย ก็จะออกมานี่เอ้าลามมานี่อีกนิดหน่อยนะครับ ก็คือตรงอื่นนี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าตรงอื่นน้ำมันท่วมนะครับ นี่ คือน้ำท่วมหมดเลย ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยถ่ายในสวนให้ดูนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะอวดนะครับ แต่ว่าอยากให้ชมก็คือว่า โอกาสความเป็นไปได้มันพอจะมีไหมเพื่อนๆว่า เพื่อนๆว่ามันเป็นไปได้ไหมครับ ลองปรึกษา ลองแชร์ความคิด ลองแบ่งปันความรู้กันดูนะครับสำหรับที่มีความเชื่อแต่ผมเชื่อว่ามัน มันเกิดนะครับมันไม่เคยเกิดอ่ะ ทดลองกันดูนะครับเพื่อนๆมีเสียหลายนะ มันออกมาตรงนี้ตรงอื่นน้ำท่วมนะครับ ให้ชมเลยนะครับ น่าจะได้สักป่นหนึ่งอยู่นะ อาจจะไม่เยอะได้สักป่นหนึ่งอยู่ นี่แหละตรงนี้แหละครับดกกว่าเพื่อนตรงนี้แหละ มีหย่อมนี่แหละดกกว่าเพื่อน ถ้าเก็บหมดนี้ก็น่าจะพอแกงอยู่ครับ นี่นะครับ กำลังเดี๋ยวลองดึงให้ดูดีกว่า นี่ นี่ ดึงมาให้ชม แบบสวยๆกันเลยนี่ ตรงรากมันจะมี คล้ายๆว่ามันไปเชื่อมกับรังปลวกอยู่นะครับนี่ ไปลองลองทำกันดูนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอลาไปก่อน อันนี้อยู่ในสวนนะครับร้องดังๆก็ไม่มีใครได้ยินครับ อยู่ในสวนอันนี้อยู่ใน เขาเรียกออฟฟิศส่วนตัวของ komratouy นะครับ แหกปากให้ตายก็ไม่มีใครได้ยินครับ หรือว่าเคาะหามยามดีนะ <laughs> อาจจะมีคนมาหามยามดีก็ได้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ นี่ อวดเสียหน่อยอวดเสียหน่อยอวดผลงานเสียหน่อยเย้ นะครับ บ๊ายบายครับ สี่ห้าเก็บ นี่ อืม ตืดตืดตืด มาฆ่าต้นพักกยาพี่น้องเก็บยากจังหน่อยนี่ อืม นี่ ตกตก การเก็บเห็ดโคนนะครับดึงดึงเอาเลยก็ได้ครับพี่น้องไม่ต้องจิ้มนะครับ ไม่ต้องไปงัดมันทำลายระบบรากมันนะครับ ตามธรรมชาติเหมือนกันไม่ใช่ของตัวเองหรือธรรมชาติก็เหมือนกันนะครับ ค่อยๆดึงเอาครับ ถ้าขาดก็คือขาดนั่นแหละ ขาดขาดคือขาดเด้อ นี่ นี่ นี่พี่น้องได้ซ้ำนี้แหละ พอแกงก็พอแกงพอป่นก็พอป่นนะครับ ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เผื่อฟุก